มานั่งน้ำกัน
อืมเอา
น้ำกันมัน เชิญนั่งเชิญนั่ง
เอา
เอาละบัด
นั่ง
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสบู่สุขคนครับมื้อนี้เอาทีลามีโอกาสได้เข้ามาค่ายเนาะครับเนาะค่าย JB นี่แหละ ก็เลยพากัน หาแนวกินแซ่บๆมากินกันตัวสู้อาจารย์ขวัญครับอาจารย์ซ่าเพิ่น
อ่า
โดนๆเขามายามกันทีนึงเนาะ มื้อนี้ก็จะมีหยังตำซัวบ่อาจารย์
ตำมือตำกับต้ม
ตำซัวกับต้มแซ่บบ่
ต้มแซ่บ
แบบขมตายบ่เอาเรื่องกันบ่เนี่ย
อ่า
เอาเรื่องกันบ่กันตาย <laughs>
อ่า ต้มแซ่บไปแซ่บอยู่
เอา บ่เว้าหลายยายห้างครับ
สวัสดีครับชายขวัญครับ
สวัสดีครับจานซ่าครับผม
ครับบาดนี้ลงมือได้บาดลุยเลยได้บาดนี้
เอา ไป เอากินกินกิน
เจริญอาหารครับ
เอาจวดพี่น้องจวด
เขาเอิ้นเจริญอาหารกลางวันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาครับมา ต้องนั่งห่างๆกันได้จักหน่อยเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่ได้นั่งใกล้กันเด้อเอาตามบัดนั้นอยู่ ตามอัน นโยบายของรัฐบาลเพิ่นอยู่ <laughs>
แต่กินข้าวปิดจมูกแล้วบ่นี่
ฮะไว้ <laughs> บาดนี้ อันกินคำไหนก็เปิดคำนั้นบ่
อืม
อ๋อ
เอา
จิ้มอาจารย์
เนี่ย
โดนใส่ทีหนึงนี่เขาตาเนี่ยสีปลาแดกกินแน่น่าอาจารย์ขวัญ
เอา
ของมากอาจารย์เนี่ยว่าแม่นบ่
กินยังกิน
ปลาแดกแม่ค้าปลาแดกแม่น้ำมูล
กินได้เยอะ อืม อืม
เบิดขนาดนั้น บ่อยากพาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ
แซ่บบ่อาจารย์ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อืม
โดนใส่ทีหนึงเนี่ย เขาตาเลยเนาะ
อืม เอาที่ดาเพิ่นมาเล่นน้ำครับเพิ่น
มาเยี่ยมมายามกันครับ
บ่ทันได้เข้างาน อืม
บ่ได้มา
เพิ่นก็เลย มาเฮ็ดคลิปสู่
อาทิตย์หนึ่ งพอดีบ่อาจารย์ขวัญแม่นบ่
ครับสู่ทีมงานกำลังจมหาอยู่ บ่ได้มาหลายมื้อเลยคิดฮอดเด้ว่า
นอนที่เสริมกัน
มามันก็เลยเรื่องเพิ่นครับ
ไม่ใช่บ้านนั่นต่ำมากๆบ่มื้อนี้
มาครับ มาซุมื้อเนาะ ขาประจำ ว่าแม่นเพิ่นลืมกันแล้ว
ดีเลย
บัดใดภารกิจรัดตัวหลายครับ
สุดยอด
โดนแล้ว
ธุรกิจละต่อ
จังได้มาเยี่ยมยามกันมื้อนี้ล่ะ
สวยเนาะ
ในห้าง บ่อยู่ครับ
ของผมมื้อนี้
มาบ่เจอในห้าง
เจ้าบอยบ่อยู่แล้วครับเด้อเพิ่นอยู่ตอนนี้เพิ่นอยู่อัน ค่าแก่อยู่มื้อแรกพุ่นล่ะมันจังสิมานี่เอาเข้ามา คิดฮอดมาส่งคนทางนี้เลยแวะเข้ามานะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราผู้โดยสารมาทางนี้พอดีมาก พุทธมณฑลสาย4พอดี
อืม อืม
นั่นมันห้างกวกๆตัว มันจังคนกินแซ่บอาจารย์ขวัญ
นี่ก็ไม่มันเนาะ
น้ำกวกๆห้างตัว
เป็นไงจ้าจ้าแซ่บบ่
อาจารย์เป็นไงครับ
ครับครับ
เขาทาปะ
อยู่คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เกลือครับนี่
อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียวย่านบ่อยู่คนเดียว
เนื้อแซ่บมันคือ
อาจารย์สาเราอยู่ผู้เดียวกินหอดเหล้าเลยเขามาหาเหล้าเลย
มื้อนี้มีไทยขวัญอยู่เป็นหมู่ครับมันหยุดไทยขวัญ
อาจารย์สาเราเป็นผู้ดูแลสวน
ปกติไปเดินสายครับใช้ขวัญนะ
ปกติไปเฮ็ดงานครับ
ดูแล สวนแท่นอาจารย์
มื้อนี้ครับวันหยุดเราอยู่เป็นหมู่ ปกติผม ดูแลอาณาจักรนี่แหละ อาณาจักร JB
แซ่บครับพี่น้องแซ่บมากมาก โดนๆกินดึงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เฮ้ยฮ้อนอ่อนฮ้อนเนาะ
เอาตาอยู่ ซ่อนทวดมาอันเดียวบ่
อืม
มันสดไม่ตกกัน
เออซ่อนก็ต้องห้อง
ตอนกลางมา
มันจะห้องเลย
อาจารย์สาวสอนตำหงเนาะ
อืม
เยอะ
ขอตัวได้พี่น้องได้ว่าสันว่าสิเนาะ
อืม
ปลาแดกอุบลปลาแดกมะนาวม่วนแม่ขาแล้วว่า
อืม
โอ้ย
อืม
มาครับมา อย่ายึดฉาเอาเด้อเนี่ยเห็นเอาสีปลาแดกอะ เพราะมันกินอ่างดอกพอดีเพิ่นแม่ค้าเพิ่นมีปลาแดก ตอนแม่น้ำมูลมาอย่างดี
อืม เออ
บักยางนงเลย
ครับ
ปลาแดกบักยางนงพี่น้องเอ้ยมามา
อืม
และจานปือบ้านเขา
อืม
คำบอก
มาเรื่องบ่
อาจารย์ปุ๋ยเจบี้
ติดงานบ่บุครับมือ
ซ่อน ซ่อนเจ้าได้สดนี่บ่เที่ยวนี้
ดีสอน
สดซ่อนทางกันนะ
ปกติวันหยุด วันหยุดแล้ว เขาก็พูดสอนแล้วดิสัน
อืม
วันอาทิตย์
ของเราไปก่อน
อาจารย์ปุ๋ยเราหยุดอยู่บ่อาจารย์ขวัญ
เขาซ่อนนะซ่อนแกงนะ
วันอาทิตย์เราหยุดอยู่บ่
เราไปธุระข้างในบุญ
แล้วแต่มีงานเขาครับ
โอ้ แต่เขาวันอาทิตย์เราหยุด
เรารับจอบหลายอย่างอยู่
เราไปเดินบ้านห้อง
กับวันพุธแมนอยู่
จานปุ้ยก็หัก
ปลากระเดิดบ้านเฮาครับเนี่ย
อืม
เนื้อแดงองตรงเลยพี่น้องเนี่ย
จานปุ้ยก็รับจับหลายอย่างครับ หาเงินจริง
หาเงินเจียงน้ำผัวน้ำเมีย แซ่บได้ละพี่น้องเอ้ยโดนๆมันนั่งกินน้ำกันหลายๆคนสิ
อืม
เบิดเท่านั้นนะครับ
ฝากให้ด้วยครับ อีบ่ดนเนี่ยครับ ซิงเกิลใหม่จานปุ้ยอ่ะ เดี๋ยวได้ฟังกัน
เป็นอาจารย์เราไปเอ็มวีเมื่อไหร่บ่ อย่าลืมนั่นโทรไปเอิ้นเด้อ
ครับ
อืม
อาจารย์ เมื่อเฮ็ดเอ็มวีผมสิเขามาถ่ายทำเบื้องหลังนะ
ไว้ๆนี่ครับ ไว้ๆตามอารมณ์ลูกพี่
ไปถ่ายไกลบ่เรื่องไหน
ครับผม
เนี่ยอาณาจักรเนี่ยอาณาจักร JB ครับ
ตรงนั้นเหนือได้บ่
เบิ่งก่อนเนาะใช่ครับบ่
คาดว่า
ครับว่าจะ
อืม อืมหน่อยยังเก่ง
น้องเอ้ย สดบ่ติดแล้วกับปุ่นคุยกับบ่ได้
อืม เนาะ ครับมือตัวยแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม FC เอาไปอยู่ต่างประเทศเด้อ
อืม
เห็นว่าเอาสิประแดกให้กินไหนเบิ่งกันน่ะ ผู้อยู่เยอรมันอยู่ไสก็ได้สิเป็น FC กันนั่นแหละครับเอานะ
FC เมืองนอกตัวนี้โอ้ธรรมดา
มาธรรมดา
สาว นี่ผู้ใดแน่ดอกจำซื้อไปดอกทุกผู้ทุกคนล่ะสิเป็น FC เอาที่ลา มากินจีกตอนปลาแดกน้ำกัน <laughs> กินฮอดตั้งสมัยเป็นเด็กหน่อย นักเรียนอยู่ นอกจากขวัญเนาะ
ครับ
เป็นเด็กหน่อยไปโรงเรียน อาจารย์สาเคยกินบ่แนวสีปลาแดก กินน้ำขาวไปโรงเรียน
อืม
เป็นคนในเมียงเป็นคนบ้านนอก
มันนอกอย่างเงี้ยครับ
โอ้ปลาแดกไปกินแห้งอยู่ว่ะ ห่วยๆอยู่เนาะ
เตียดังครับว่า ไม่บอกกล้าสิ
เอาก็ไปนั่งดมอยู่แท็กซี่สามมือสิเบิดว่ากิน <laughs> ลุยกับปัน
ฝากเป็นกำลังใจให้อาทิหลายด้วยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเนี่ยครับ
ก็ขอบคุณนั่น152คนเด้อ
เป็น ร้อยกว่าคนเพิ่นก็มีกำลังใจแล้วเด้เพิ่น ฝากกดติดตามด้วยนะ
ร้อยกว่าคนผมกัน